สวัสดีค่ะจากผักกาดหอมๆสวีเดนค่ะ มาทักทายกันในเวลาพลบค่ำ ในรั้วในสวนจากประเทศสวีเดนค่ะ แสงแดดแรงจ้า แต่ว่าเป็นเวลาพลบค่ำนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศฟินๆค่ะ ในรั้วในสวนมาฝากกันนะคะ มาอัปเดตพืชผักผลไม้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่หิมะ หยุดตกค่ะ พออากาศพออากาศเริ่มอุ่นมันก็โตวันโตคืนค่ะ แตกยอดแทงหน่อ เริ่มต้นกันที่ เรินแบนะคะ ค่ะ ที่ใบสวยๆในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ นี่ตอนนี้ก็ติด ช่อดอกขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะวันก่อนก็เอาให้ดูแล้วเนาะ ค่ะ เพิ่งเป็นตะปุ่มขึ้นมาเล็กๆเนี่ยวันนี้โตแล้วค่ะ ใบสวยด้วยค่ะ มุมนี้ มุมนี้ได้ฉากพอดีเลย <laughs> แอปเปิลก็มีช่อดอกตุมๆขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาจะมีช่อแบบตุมๆขึ้นมาละ ใบก็เริ่มโตขึ้นแล้ว ค่ะอันนี้ต้นที่สองเป็นผลสีเขียวนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ช่อช่อใบ ของ ลูกแพรหรือว่าแพรร้อนนะคะ ต้นใหญ่เนี่ยค่ะ โอ้โหนุ่นมา แตกมา ถ้าเขาติดดอก จะสวยขาวสะพรั่งเต็มต้นเลยจ้ะ จัสมินหรือว่าดอกมะลิสวีเดนนะคะ อันนี้คือหอมสีขาวเป็นพวง เลยค่ะ เหมือนดอกคัดเข้าบ้านเรา แตกใบ เขียวขึ้นเยอะแล้วจ้ะ อะไรของเขาเนี่ยฮะ อะไรของเขาเนี่ยฮะ ตามตลอดเลยลูกฮะ ขี้เหร่ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ขึ้นต้นไม้สิ ขึ้นต้นไม้ให้แม่แม่ดูสิ แหมไปเล่น ไปกัดกับใครเข้ามานี่หลังเป็นแผลเลยเนี่ย พุ่มดอกไม้สีม่วงในช่วงฤดูซัมเมอร์เขาจะสวยมาก มาแล้วค่ะ ปีที่แล้วพอเขาขึ้นมาผักกาดหอมคิดว่า ต้นหญ้าหรือต้นอะไร โอ้โหเกือบถอนทิ้ง <laughs> ระบาร์เบอร์หรือว่าบอนเปรี้ยวของเรางามแล้วนะคะ ก็รดน้ำพ่นดินค่ะ ใส่ ปุ๋ยวัวไปนิดหน่อย <laughs> เขางามขึ้นแล้วค่ะ เริ่มมีก้านยาวๆขึ้นมาแล้วนะคะ บอนเปรี้ยวหรือว่าระบาร์เบอร์ เอ่อเขาเอามาทำพายนะคะทำ คุกกี้รสเปรี้ยวจ้ะ ของประเทศสวีเดนนะ ผักกาดหอมก็เอาก้านของเขา ค่ะลอกก้านลอกก้านของเขาเก็บเข้าช่องฟิตไว้ค่ะเอาไว้ต้ม ใส่ต้มยำใส่แกงเห็ดแทนมะนงมะนาวค่ะเอามาปั่น ดื่มน้ำได้เพราะมันเปรี้ยวมากวิตามินซีค่ะ ค่ะวันนี้ก็เอ่อพรวนดินทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะรดน้ำพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย ค่ะใส่ขุยตุนแล้วก็ เอ่อขี้วัวค่ะ พอแดดอุ่นๆดอกมาก่อนเลยค่ะเห็นไหมคะ ดอกกับใบเริ่มมาพร้อมกันเลยเวลาสุกนี่แดง สวยงามดูค่ะมาเร็วมาก <laughs> เป็นพวงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาเร็วจริงๆเจอปุ๋ยขี้วัวเข้าไปเจอขุยตุนเข้าไปค่ะ ก็คงจะได้เด็ด กันเพลินอีกละปีนี้ ดูค่ะดูค่ะ <laughs> มาเร็วจริงๆค่ะ นี่ก็ต้นถัดมานะคะ อ่ะไอ้เจ้านี้ก็มาอีกแล้ว <laughs> ตามแม่ตลอดเลยลูก เออไม่เหงากับพวกเขานี่แหละพี่สกูตเตอร์นั่ง อยู่นู้นค่ะเนี่ยค่ะ ติดทั้งหมดแหละค่ะหกต้น แหม รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะเป็นสีดำค่ะอ่านี่ด้วยนะ ปีที่แล้วที่ผักกาดหอมปลูกอะ่ะ ปลูกสามต้นเนาะเนี่ย เริ่มใช้พลั่วขุด <laughs> ปลูกสามต้นค่ะ เขางามขึ้นมาแล้วนะ คลิปก่อนผักกาดหอมดูก็คือยังไม่ได้พรวนดินเขาจ้ะ ที่ว่ามันมีกิ่งแขนงหักเล็กๆอยู่นะคะ โอ้นักสำรวจนักสำรวจอันนี้เป็นรัสเบอร์รี่นะที่นี่เขาเรียกว่าห้าหลอน อันนี้ก็นี่แหละประเภทเบอร์รี่นั่นแหละ <laughs> หลายอย่างอยู่ ต้นริมสุดนะ ก็ติดเป็นพวงแล้วค่ะอันนี้ดกมากปีที่แล้วไม่ได้ชิมเลยค่ะ นกมากินหมดนี่เห็นไหมคะนี่ เออ ติด เร็วจังค่ะเนี่ย รู้สึกจะดกเป็นพิเศษเลยต้นนี้อืม ค่ะ มอนเบอร์รี่ของคุณเลมโบ้ก็จะตายไม่ตายแหล่ที่เขาปลูกไว้นานก่อนที่ผักกาดหอมจะมาอยู่อีกดูสิ ไม่รู้เป็นหรือตายตะไคร่หรือว่าไอ้ใบเขียวก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ภูมิใจในระบาเบอร์ <laughs> งาม ต้นนี้งามมากเลยนี่ โอ้ดกค่ะอยู่ใต้ต้นเมเปิลนะคะอ๋อเมเปิลมาแล้วจ้ะผักกุมมาแล้ว นี่นะคะเมเปิลหรือว่าอะไรนะต้นเลินน่ะ เมเปิลในสวนของเรานะมีทั้งหมดเจ็ดต้นน่ะที่ เอ่อใบสวยๆนะจ๊ะ นี่เริ่มเริ่มแตกมาแล้ว ค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ วันนี้ว่าถ้าว่างก็จะทำหญ้า หรือว่าเอ่อตกแต่งไอ้ต้นสตรอเบอรี่นะ ไม่มีเวลาเลยเพราะว่า <laughs> งานแน่นเลยวันนี้ ขนาดไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าต้องแข่งกับเวลาแอบมีลูกเห็บลงมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูสตรอเบอรี่ของเรานะ มีดอกละ เอ่อติดดอกแล้วค่ะ นี่แบบนี้นะคะ นี่ เขาเริ่มเป็นดอกเข้ามาละ ดินเยอะมากเลยค่ะ ทำร่องเอาไว้ ตอนนั้นดินน้อยปีที่แล้วนะ แล้วก็ทำลกยกร่องขึ้น พอปีนี้ดินเยอะ คุณเลมโบ้ก็เอาปุ๋ยมาใส่บ้าง เอาขี้เลื่อยบ้าง แกดูในอินเทอร์เน็ตนะ นี่ ก็เลยกลายเป็นว่าท่วมต้นไป ดูค่ะ ติดดอกแล้วจ้ะ ติดทั้งหมดเลยนะ เนี่ยแบบนี้นะคะ นี่ยิ้มยิ้มขึ้นมานี่ เนี่ย ดอกเขาค่ะ เดี๋ยวจะ เอ่อถอนหญ้าพรวนดินค่ะแยกต้นเล็กทิ้ง ค่ะ เดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูเนาะ อู้ว้าว นี่ ช่อนี้ช่อใหญ่ โอ้ย มีความสุข แปลงที่ลงใหม่ก็ ฟื้นนะ เพราะว่าผักกาดหอมเอาไหล ของปีใหม่นี่แหละ ของเรานี่แหละ ปลูก <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะเอาไอ้ที่กองกองไว้ เอ้าเราของเราก็มีเยอะของใหม่ด้วย เพราะว่ามัน เออเอาต้นเดิมมาใส่ก็ไม่รู้ว่าเขากี่ปีแล้วไง เพื่อนให้มาบ้าง ลูกให้มาบ้างค่ะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นต้นใหม่ เพราะว่า มันจะ อยู่ได้ประมาณสี่ปีที่จะติดลูกกันนะ พอหลังจากสี่ปีก็ถอนแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็ฟื้นตัวนะคะ นี่ ฟื้นค่ะ นี่ สูง ยอด แข็งนะ ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ตายค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง สองต้น <laughs> นี่สองต้นค่ะ อีงอกอีแงก อีกต้นหนึ่งยาวสูงมาก สูงกว่าผักกาดหอมอีกจ้ะ นี่ค่ะ ใช้ต้นแก่ของผักบุ้งฝรั่งมาเป็น หลักให้กับหน่อไม้ฝรั่ง ดูค่ะ อันนี้ยอดช้ำค่ะ เพราะว่าลมแรง ลมแรงมากวันนั้น ค่ะ พี่สกูตเตอร์อยู่นู่นนะคะ ยังไม่มีเวลาเล่นกับเขาค่ะ นี่นะผักกูดขึ้นเต็มเลยค่ะ ผักกูดเมื่อปีที่แล้วมัน มันก็เยอะอยู่แล้วเนาะ ปีที่แล้วอ่ะไอในพุ่มเนี้ย ตอนแรกก็งงงงเอาผักกูดมาขึ้นตรงนี้ อ๋อเนี่ยมาอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะผักกูด มาเต็มเลยค่ะ ยอดสวยเลยค่ะ กำลังอวบๆเลยค่ะ ขึ้นนอกแปลงก็มี เดี๋ยวคุณแลมโบ้ไถก็ ตายหมด <laughs> เดี๋ยวคุณแลมโบ้ก็เอารถไถหมดอะค่ะ ค่ะ อันนี้ radish นะคะ radish ของเราก็เริ่มมีใบ แบบนี้ละ <laughs> เจ้าคิเล เนี่ยค่ะ radish อีกไม่นานก็จะได้ถอนแล้วค่ะ เขาจะโตเร็วมาก แอบผักกาดแก้วพวกสีม่วง สีเขียวพวกนี้ หญ้าจะเยอะกว่าผักอีก <laughs> ปล่อยให้เขาแข่งกันงามก่อนระหว่างผักกับหญ้า ก็เป็นผักกาดหอมนะคะ ก็เริ่มมาละเนค่ะ มาแล้วเด้อผักแมงดา อีกพันหนึ่ง ต้นหอม ต้นหอมก็งามละอออยู่เด้ บอกแล้วไงว่าจะได้เด็ดอีกแล้วอะค่ะ เมื่อวานเอาใส่ป่น เป็นของปีที่แล้ว อันนี้ต้นหอมแปลงใหญ่นะ มาเยอะอยู่ มามุมนี้อีกแล้วจ้ะ กระเทียมป่าค่ะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ เรดิชค่ะ เรดิชแปลงใหญ่ ทำไว้สองสามจุดน่ะ ต้นหอมก็มีหลายแปลงค่ะ ค่ะวันนี้มีโอกาสค่ะได้เก็บกวาดทำความสะอาดเรือนกระจกแล้วนะคะ ก็พอดูได้ น้ำใสๆเต็มอ่างเต็มไห <laughs> ชอบชอบให้ขันที่สอยดาวมาจากบ้านวัดท่าข้ามทางบ้านนะคะ เป็นขันสอยดาวค่ะ <laughs> ขันหลวงพ่อ <laughs> รดน้ำผักแล้วงาม ค่ะนี่นะคะ ในเรือนกระจกค่ะ ต้นหอมค่ะ โหระพาฝรั่งเบซิลิก้า ซินเลิกนะคะ ต้นหอมค่ะ เออ นี่ สตรอเบอรี่ค่ะ ในเรือนกระจกนะคะ เขาไม่บอบช้ำเลย มีช่อดอกขึ้นมาค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่ช่อดอกจ้ะ ช่อดอก อืม ลูกสวยด้วยนะ อันนี้ อันนี้เป็น พันธุ์ของ เจ้าของไร่สตรอเบอรี่ พี่เขาให้ เอาต้นมา ต้นที่มันแทรกๆอยู่ทางที่เราเหยียบ เวลาเราไปทำหญ้าน่ะ พี่เขาบอกว่าให้ถอนออกไป แล้วก็เอามาเสียบใส่กระถางไว้ค่ะนี่ เออ เดี๋ยวจะได้ เก็บสตรอเบอรี่ในแว็กฮุสละ ค่ะ วันนี้ก็ได้แยกพริกนะคะ อันนี้เป็นพริกของเพื่อนคุณเลมโบ้ให้มานะคะ คนที่ผักกาดหอมเก็บ ผักชีล้อมไปให้อ่ะค่ะ คนที่ชี้ป่ากระเทียมที่เป็นญาติ กับเจ้าของป่ากระเทียมจ้ะ ในส่วนนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็เอาลงใส่กระถางแล้วค่ะ ดูแลอย่างดีเลยเพราะว่าบางคืนมาก็อากาศติดลบก็เอาผ้ามาคลุมกันค่ะ เอ่อผักต่างๆในแปลงในคอกไม้นี้ก็งามแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกในเรือนกระจก <laughs> ค่ะปีที่แล้วนี้คอกไม้นี้ก็ปล่อยว่างๆไว้เพราะว่าดิน ดินไม่พอแล้วก็เออ มันต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะ <coughs> เราก็คิดว่าเราปลูกด้านนอกเยอะละอ่าตรงนี้ก็เลยปล่อยที่ว่างๆไว้ ค่ะปีนี้เลยเอาดิน ขุยตุ่นมารองพื้นนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ดินอินทรีย์ที่เราไปเอามาจากคอมมูนน่ะ ใส่ด้านบนค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นผักกาดค่ะอันนี้ภูมิใจมากค่ะเป็นเมล็ด ผักหอมป้อมอ่ะผักอะไรนะผักเขาเรียกผักชีไทยเนาะ ค่ะพี่สาวร้านพี่สาวเจ้าของไร่สตรอเบอรี่ให้เม็ดพันธุ์มาค่ะ มันหอมค่ะ หอมมาก ผ่านบ้านเรานะบ้านเขานี่ไม่หอมค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นผักกาดเหมือนกันค่ะมันมีหลายพันธุ์ค่ะพลอกสลัดโรมันสลัด เออโอ้เยอะไปหมดเลยค่ะก็เลยไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันโตมาเดี๋ยวก็รู้เองแหละ ภูมิใจอยู่นะมะเขือเทศก็งามอยู่จ้ะ อย่าให้ตายแล้วกันค่ะแตงกวาอยู่ระเบียงบ้านค่ะ ก็มะเขือเทศก็ยังมีที่ระเบียงหน้าบ้านนะคะ อันนี้ในเรือนกระจกจ้ะ องุ่นเริ่มมีตุ่มใบขึ้นมาแล้วนะคะองุ่นอันนี้คือเป็นด้าน อันนี้เป็นองุ่นต้นใหญ่นะสีม่วงจ้ะเริ่มมีตุ่มใบขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะไม่ตายก็โอเคละ ส่วนอ่าองุ่นสีเขียวก็เริ่มมาแล้วค่ะนี่เป็นตุ่มเล็กๆนั่นมาแล้วค่ะไม่ตาย ก็ดีใจเนาะมันไม่ตายก็โอเคแล้วค่ะ โอ้ยมุมนี้โรแมนติกมากเลยค่ะมันแสงแดดสะท้อนอยู่บนยอดไม้นู้นค่ะ เป็นสีทองเลยค่ะ อ่าอันนี้ผักกาดหอมมาเก็บภาพโรสเดเดดรอนหรือว่ากุหลาบพันปีจ้ะเอ้ยช่อตุมๆดอกตุมๆมาแล้วจ้ะเหมือนดอกบัวนะเขาก็จะแตกกีบออกมาเหมือนดอกบัวละค่ะ เสียงนกดังมากค่ะ รูสวิลค่ะ กุหลาบป่าของเรา โอ้ย แตกใบเยอะเลยค่ะ คุณเลมโบ้ลุ้นมาก <laughs> เพราะว่าปีที่แล้วนี่เออไหลมันเลี่ยดินอยู่มันแตกหน่ออะไรต้นมันก็ไม่สวยงามค่ะ ปีนี้ผักกาดหอม ตัดแต่งกิ่ง แห้งเศษเล็กอะไรเอาออกหมด แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมา มาใส่เอามาวางไว้ค่ะ นี่ ค่ะ ปุ๋ยคอกนี่คือเอามาฝากไว้ แต่วันนี้ผักกาดผักกาดหอมมาขนเอาไปเยอะตรงระหว่างกลางนะคะ เพราะเอาไปใส่ไอ้พวกเบอร์รี่ทั้งหลายนั่นแหละ ที่ลงคลิปให้ดูนั่นแหละ ที่เก็บภาพให้ดูนั่นแหละค่ะ ดูค่ะเห็นใบเขาขึ้นมาแบบนี้ชื่นใจ กุหลาบป่าสีขาวนะ เป็นพวง ชอบมากเลย ปีที่แล้วก็สวยๆค่ะ แต่ว่ามันไม่มีมุมรีวิว มันรก ผักกาดหอมเอา ปุ๋ยคอกมาใส่โคนต้นซีเรนนะคะ ตอนนี้ซีเรนหรือว่าดอกซีเรนเริ่มมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เอาปุ๋ยคอกมาลงค่ะ เพราะว่าต้นเขาอยู่บนซอกหิน แล้วก็ ที่ผ่านมามันเป็นป่าเนาะ มันรกอ่ะ มันแย่งอากาศกันอย่างเงี้ยค่ะ โหย เป็นช่อดอกมาแล้วค่ะ ช่อมาแล้ว เดี๋ยวเก็บภาพกลางวันให้ชมนะ ตอนนี้มืดค่ำแล้วค่ะ เขาจะมาเร็วด้วยนะ กุหลาบเถาที่คุณเลมโบ้ปลูกนะ คุณย่าซื้อมาให้อะในวันเกิดคุณเลมโบ้ค่ะ ตอนนี้แตกใบแล้วนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ต้นที่ติดกับประตูรั้วรับแลนี่ก็ ออก ตุ่มสีแดงๆมาแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ที่สระปลาของเรามีดอกไม้เพิ่มขึ้นมานะคะ เริ่มจากผักกูดนะ ผักกูดผักกาดหอมเอามาปลูกนะ เนี่ย ก็ยกมาทั้ง เง่าอย่างนี้แหละ ก็มาขุดตั้งไว้มันไม่ได้ปลูกยากอะไร เพราะว่าตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรให้เห็นแบบ ช่อแบบนี้เลย ไม่ได้มียอดแบบนี้เลยค่ะ ก็กลมๆเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเก็บคลิปรอบบ่อปลาเลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นหน่อขึ้นมาแล้วดอกไม้ทั้งนั้นนะคะ นี่ นี่ด้วย รอบบ่อปลา นี่ก็ผักกูดค่ะ ผักกูดเขาขึ้นอยู่แล้วนะ อันนี้ หน่อนี่ก็เป็นหน่อดอกไม้เหมือนกันจ้ะ อ่า นี่ก็มีดอกขึ้นมาแล้วจ้ะ นี่ก็ดอกไม้เหมือนกันค่ะ อะไรนะ บุสเกะอะไรนะ ของคุณเลมโบ้น่ะ ดอก ดอกสวยนะ ดอกเป็นดอกกีบสีม่วงม่วง สีชมพูปนม่วง ไม้เหมือนกันค่ะ ค่ะ นี่ดอกไม้มาแล้ว นี่ค่ะ เป็นหน่อเต็มเลยค่ะ แหม น่าจะเป็นหน่อไม้ไร่เนาะ <laughs> ได้แกงใส่เห็ดนี่ ก็มานี่ ดอกมาแล้วจ้ะ ไม่รู้เป็นดอกอะไร เนี่ยนี่ก็ข้างบ่อปลารอบไปหมดแล้วค่ะ ดอกไม้เต็มเลยค่ะ หลากหลายชนิด เนี่ยคุณผู้ชายน่ะ ตีนโตมากเลยอ่ะ แกไม่ค่อยระวังเลย แกมาเอาดินออกจากไอ้ไอ้อะไรนะออกซิเจนน่ะ ออกซิเจนมันตันนี่รอยเท้านี่ดูสิเหยียบหน่อ เดี๋ยวเดาะหน้าแข้งสักทีหนึ่งโอ้อุ้ยว้าว นี่ด้วยค่ะโอ้บรรยากาศ ดูค่ะ สีม่วงม่วง ดอกหญ้าดอกไม้ นู่น <laughs> อยู่นอกรั้วค่ะ อยู่ด้านสวนเปี่ยมสุขนะคะ ค่ะ วันนี้ผักชีล้อมของเรางามขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ดูนะ ดูใบใสๆนะ นั่นคือใบอ่อนเขานะ เดี๋ยวผักกาดหอมต้องมาเก็บแล้วก็ลวกเอาเข้าช่องฟิตแล้วค่ะ เพราะว่า ถ้าเขาปล่อยไว้นานเขาก็แก่ไปเฉยๆค่ะ เราจะต้องรีบดึงเอาใบอ่อนเห็นไหมคะ เนี่ยสีเขียวอ่อนๆน่ะ อ่อนๆทั้งนั้นเลยแล้วอวบด้วยนะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ตรงข้างตอไม้ ตอนนั้นที่มันขวางๆอยู่ ผักกาดหอมเอาดอกไม้ไปปลูกรอบๆเขาขึ้น เห็นไหมเอ่ย ไม่มีตอไม้ละเกะละกะ ขวางการรีวิวของเราแถมยังมี ดอกไม้มาแทนเห็นไหมคะ ผักกาดหอมย้ายเขาแบบว่าย้ายทั้งทั้งดินน่ะ ไม่ให้เขารู้สึกว่าเราเราปลูกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมผักชีล้อมก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวก่อนที่จะเดินไปหาตอไม้ค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆจ๋าดูดูค่ะ งามมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเก็บแล้วค่ะ เก็บพรุ่งนี้หรือถ้ามีเวลาก็จะเก็บ ทำไมไม่ว่างเลยอ่ะ ทั้งวันเลยจริงๆค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขายอดยอดเขาจะสูงกว่าใบใบแก่อีกนะ งามเกิน ค่ะ จะให้ดูว่าตอนนั้นที่มันมีตอแล้วก็ทับโครงเหล็กไว้นะคะ ค่ะ ไม่ต้องรอปีหน้าเลย <laughs> เห็นไหมคะ ให้คุณแลมโบ้มาตัดรากไม้ออกค่ะ รากไม้เดี๋ยวเอาไว้วางตะกร้าเห็ด <laughs> ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้มาแทนค่ะ ก็มาลดนุงลดน้ำเขาไง ในช่วงที่ก่อนที่ฝนจะตกค่ะ ตอนนี้เขาก็สดชื่นขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ กลมกลืน <laughs> ค่ะ มองไม่รู้เลยว่าเราปลูกเขาในปีนี้จ้ะ ค่ะ เหนื่อยๆมาก็หายเหนื่อยหายเพลียค่ะ มาได้ยินเสียงน้ำเนาะ ชมดอกไม้ค่ะ ฟังเสียงนกจ้ะ ผักกาดหอมให้คุณแลมโบ้ตั้งโต๊ะมั่งม้าหินมั่งอะไรเงี้ยค่ะ มีจุดรีวิวนี่แหละ เพื่อนๆจ๋า เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะวันนี้ดอกไม้สีเหลือง มีสองทางเลยนะ ก็บอกแล้วไงมีเซอร์ไพรส์มีมากกว่านี้อีกค่ะ แต่ว่าคลิปนี้คงต้องตัดไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่ามันมืดค่ำแล้วค่ะ มันยาวแล้วด้วย เนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศดีๆ แสงแดดดีๆ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะจ๊ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มืดค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวพาลูกๆเข้าบ้านแล้ว ก็แบ่งปันความสดชื่น แล้วก็อัปเดตพืชผัก ให้ชมกันนะคะ ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า